มาต่อกันที่เทคนิคที่ สิบเอ็ด นะคะ หรมกับครนที่อยู่ในข้อเดียวกัน เราจะต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างครนกับหรมก่อนนะคะ โดยที่เราให้ A กับ B นะคะ ให้ A กับ B เป็นจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะ ให้เป็นจำนวนนับ แล้วเนี่ย A คูณ B จะเท่ากับหรม คูณกับครน ความสัมพันธ์ระหว่างหรมกับครนคือถ้าเราเอาหรมของสองจำนวนนะ กับครนของสองจำนวนมาคูณกัน มันจะมีค่าเท่ากับสองจำนวนนั้นคูณกันนั่นเองนะความสัมพันธ์นี้เราจะเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาโจทย์กัน มาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าหรมของสองจำนวนคือสี่ให้หรมมาหรมคือสี่นะ ส่วนครนคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จำนวนหนึ่งคือสามสิบหกแล้วอีกจำนวนหนึ่งคือเท่าไหร่นะคะ ให้อีกจำนวนหนึ่งเป็น B ละกัน B เป็นเท่าไหร่ จำนวนแรกเป็น A ความสัมพันธ์เมื่อกี้คืออะไร A คูณ B เท่ากับหรมคูณครนถูกไหมเราเขียนความสัมพันธ์ไว้ก่อนละกัน A คูณ B เท่ากับหรมคูณกับครน A คือสามสิบหกลอกมานะคะ แทนที่แล้วก็ลอกมา B B ไม่มี เราต้องการหา B นะคะ เพราะฉะนั้นเขียนไว้หรมโจทย์บอกเท่าไหร่สี่นะคะ แล้วก็ครนโจทย์บอกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา B นะคะ ก็เอาสี่คูณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารด้วยสามสิบหกนะคะ หารด้วยสามสิบหกมีค่าเท่าไหร่เอ่ย คิดเลขกันสี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ สามสิบหกได้เก้าใช่ไหมเก้าไปหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เก้า หนึ่ง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือห้า เก้า หก ห้า สิบสี่ ได้สิบหก นะคะเพราะฉะนั้นอีกจำนวนหนึ่งคือสิบหกนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบสิบหก ไม่ยากใช่ไหมคะหรมกับครนที่อยู่ในข้อเดียวกันนี้เราก็จะต้องรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหรมคูณครนจะได้เท่ากับเลขสองจำนวนนั้นคูณกันนั่นเองนะคะจำ ความสัมพันธ์นี้ให้ขึ้นใจเลย โอเคนะทีนี้เรามาดูข้อสอบกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งจำนวนสองจำนวนมีครน ให้ครนมาคือสามร้อย ซึ่งสองจำนวนนั้นคือหกสิบกับหนึ่งร้อยถามว่าหรมคือเท่าไหร่ เราจะเอาเลขสองตัวนี้นะคะมาหาหรมตามปกติก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์มันก็จะเร็วหน่อย A คูณ B เท่ากับหรมคูณกับครนนะคะ A คือหกสิบ B คือจำนวนที่สองนะคะก็คือหนึ่งร้อย หรมเราอยากรู้ ส่วนครนคือสามร้อย เพราะฉะนั้นนะคะย้ายสามร้อย สามร้อยคูณอยู่ใช่ไหมย้ายไปหาร ย้ายไปหารได้เท่าไหร่เอ่ยตัด ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สามตัดหกสิบได้ยี่สิบเพราะฉะนั้นหรมก็คือยี่สิบ ตอบด้วย นี่สรุปด้วยเพราะฉะนั้นหรมคือ ยี่สิบนั่นเอง เป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปกันต่อเลยนะคะข้อสองข้อสองนี้จะมาในรูปของการแยกตัวประกอบมาให้แล้วก็ให้เราหาหรมแล้วก็ครนด้วยเราไม่ต้องเอาเลขพวกนี้มาคูณกันแล้วดูว่า A เป็นเท่าไหร่ B เป็นเท่าไหร่นะเขาแยกมาให้แล้วเราใช้ประโยชน์จากการแยกตัวประกอบของเขาได้เลยนะคะ A คือสองกำลังสามครูขอลอกก่อน คูณสามกำลังสอง คูณกับเจ็ด ส่วน B คือสามคูณกับห้ากำลังสองแล้วก็คูณกับเจ็ดกำลังสามหาอะไรก่อนหาหรมก่อนหรมให้เราเลือกนะคะให้เราเลือกตัวที่ซ้ำกันของ A กับ B นะคะให้เราเลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันของ A กับ B หรมเราจะเอาเฉพาะตัวฐานที่ซ้ำกันแล้วเลขยกกำลังต่ำที่สุดนะคะฐานที่ซ้ำกันแล้วเลขยกกำลังที่ต่ำที่สุดเจ็ดตรงเนี้ยมันไม่มีเลขยกกำลังใช่ไหมแปลว่ามันยกกำลังหนึ่งอยู่นะคะส่วนสามนี่ก็ยกกำลังหนึ่งอยู่เหมือนกันหรมให้เอาฐานที่ซ้ำกันฐานสามเนี่ยซ้ำกันเห็นไหมคะให้เอาฐานที่ซ้ำกันแต่เลขยกกำลังต่ำที่สุดนะคะต่ำที่สุดก็คือสามยกกำลังหนึ่งนั่นเอง มีอีกไหมฐานที่ซ้ำกันนะคะมีอีกนะคะก็คือเจ็ดฐานที่ซ้ำกันแล้วเลขยกกำลังต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นหรมก็คือสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะได้คำตอบหนึ่งแล้วนะส่วนครน ครนตัวฐานที่ซ้ำกันนะคะเอากำลังที่มาก ส่วนฐานที่ไม่ซ้ำกันก็เอามาหมดเลย ใช่ไหม ฐานที่ซ้ำกันเอาเลขชี้กำลังที่มากนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ซ้ำกันก็เอามาเลยโอเคนะดูฐานที่ซ้ำกันก่อนฐานที่ซ้ำกันก่อนก็คือฐานสามฐานที่ซ้ำกันเอาเลขชี้กำลังที่มากกว่าก็คืออันนี้ สามกำลังสอง ฐานที่ซ้ำกันมีอีกก็คือเจ็ดนะคะเอาอันที่มากกว่าเอาเลขชี้กำลังที่มากกว่าก็คือเจ็ดกำลังสามโอเคไหมส่วนฐานที่ไม่ซ้ำเอามาหมดเลย ฐานที่ไม่ซ้ำมีสองตัวใช่ไหมก็คือสองกำลังสามกับห้ากำลังสองจะได้เท่าไหร่เอ่ยสองกำลังสาม สามกำลังสอง เจ็ดกำลังสาม แล้วก็มีอะไรอีกอ๋อ กูตกตรงนี้ไปอีกอันนึงนี่ B มันคือมีสิบเอ็ดด้วยใช่ไหม อ่ามีสิบเอ็ดอีกตัวหนึ่งเอามาเลยนะคะเอามาเลยคูณกันแล้วได้เท่าไหร่นะคะครนก็ติดไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าจะคิดเลขก็ได้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นข้อช้อยเขาก็จะให้ติดไว้แบบนี้แหละพอคูณกันแล้วนะคะจะได้หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์นี่หกล้านกว่าเลยซึ่งจริงๆไม่ต้องคิดก็ได้นะคะเพราะว่ามันเยอะไงเราติดไว้แบบนี้ได้เลยเราติดไว้แบบนี้ได้เลยมาสรุปกันนะคะหรม เอาตัวฐานที่ซ้ำกันแต่เอาเลขชี้กำลังที่ต่ำที่สุด ครูสรุปไปให้ตรงนี้แล้วกัน เอาฐานซ้ำกันนะคะและเอากำลังต่ำที่สุด ส่วนคอรนอ เอาฐานซ้ำกันแต่เอาเลขชี้กำลังที่สูงที่สุดนะคะ ส่วนคอรนอนะคะถ้าฐานซ้ำกันให้เอาเลขชี้กำลังที่สูงที่สุดส่วนตัวไหนที่ฐานไม่ซ้ำเอามาหมดเลยโอเคไหมอันนั้นก็จะเป็นคอรนอนะคะอันนี้จะใช้ในกรณีที่โจทย์เนี่ยเขาให้มาแบบ เอ่อลูกที่เป็นเลขยกกำลัง ที่เป็นลูกการแยกตัวประกอบแบบนี้นะคะเราก็จะหาแบบนี้ได้เลยโอเคไหม นะคะโดยใช้เทคนิคนี้นะหรมเอาตัวฐานที่ซ้ำกันและเอาเลขชี้กำลังที่ต่ำที่สุดนะคะมาเป็นหรมส่วนครนถ้าฐานซ้ำเอาเลขชี้กำลังสูงสุดถ้าฐานไม่ซ้ำเอาหมดโอเคนะตามนี้นะคะไปดูข้อง่ายๆกันบ้างนะคะข้อสามจำนวนนับสองจำนวนมีหรมคือยี่สิบกับครนคือสองร้อยแปดสิบจำนวนหนึ่งคือหนึ่งร้อยสี่สิบอีกจำนวนเป็นเท่าไหร่ อ่ะอันนี้ก็คือใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหรมกับครนเหมือนเดิมนะคะ A คูณ B เท่ากับ หรมคูณกับครน หรมคือยี่สิบนะคะครนคือสองร้อยแปดสิบ A คือหนึ่งร้อยสี่สิบโจทย์ถามว่า B เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณกับ B อยู่นะคะย้ายไปหาร ศูนย์ตัดศูนย์ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด เหลือยี่สิบคูณสองนะคะ B ก็จะเป็น สี่สิบ เพราะฉะนั้นจำนวนนั้นคือสี่สิบ เป็นไงคะข้อนี้ง่ายเลย ต่อไปนะคะไปดูข้อสี่บ้างข้อสี่ให้ A เป็นหรมของ แปดสิบสี่ สองร้อยสิบแล้วก็หกสิบสามส่วน B เป็นครนของสี่สิบแปดและสี่สิบสองให้เอา B มาลบ A นะคะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องแยกคิดเลยหา A ก่อน นะคะหา A แล้วก็หา B เสร็จแล้วค่อยเอา B มาลบ A นั่นเอง หา A ก่อนนะคะ A เป็นหรมของสามจำนวนนี้ตั้งเลย แปดสิบสี่ สองร้อยสิบแล้วก็หกสิบสามนะคะเอาอะไรหารดี เอาอะไรหารดีหรมนี้ เลขคู่ไหม เลขคู่ไม่ครบใช่ไหมคะเลขคู่ไม่ครบ เลขเจ็ดหารได้หมดนะคะเลขเจ็ดหารได้หมดเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม หาจำนวนที่หารได้ทั้งสามจำนวนอีกมีอีกไหมคะมีสามใช่ไหม สาม สี่ สิบสอง สาม สิบเป็นสามสิบ สาม สาม เก้า A เนี่ยเป็นหรมใช่ไหมคะหรมเนี่ยต้องหาจำนวนที่หารได้ทั้งหมดหารได้ทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่ามันหารได้แค่สองตัวแบบเนี้ยไม่เอานะ อันนั้นใช้ได้เฉพาะกรณีครนอย่างเดียวนะคะหรมต้องหารได้ครบทุกจำนวนเพราะฉะนั้นอันนี้สุดแล้วหรมหรมเอาตัว i นะคะหรมตัว i เพราะฉะนั้นหรมคือเจ็ดคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดดังนั้น A คือยี่สิบเอ็ดได้ตัวหนึ่งแล้วต่อไป B บ้าง B คือครนของสองจำนวนนี้นะคะก็คือสี่สิบแปดกับสี่สิบสอง เลขคู่เอาสองหาร สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เอาสามหารต่อได้ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้แปดกับเจ็ดหมดละเหมือนกัน B เป็นคอรนอใช่ไหมคอรนอเอาตัว L นะคะคอรนอเอาตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอคือสองคูณสามคูณแปดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะสองคูณสามคูณแปดคูณเจ็ดได้สามร้อยสามสิบหกแปลว่า B คือสามร้อยสามสิบหกโจทย์ให้เอา B ลบ A นะคะ B คือสามร้อยสามสิบหกนะแทนค่าได้เลย A คือยี่สิบเอ็ดลบกันแล้วเหลือสามร้อยสิบห้านะคะเป็นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบสามร้อยสิบห้านะคะ ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมแค่ต้องแยกคิดเท่านั้นเองแล้วก็จงมีสตินะคะหรมหารได้ครบทุกจำนวนถึงจะเอานะแล้วก็หรมเอาตัว I นะคะส่วนครนเอาตัว L ไปกันต่อนะคะข้อห้าหรมของยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสองอันนี้มีสี่จำนวนเลยมีค่าเท่ากับ A ส่วนครนของสามจำนวนนี้เป็น B นะคะจงหาค่าของ A กำลังสองบวก B เหมือนข้อเมื่อกี้นะคะเหมือนข้อเมื่อกี้ก็คือเราต้องแยกหา หา A นะคะหา B แล้วก็ A กำลังสองบวก B อันดับแรกหา A ก่อนนะคะ A เป็นหรมของสี่จำนวนนี้ ตั้งไว้เลย ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก แล้วก็สี่สิบสองเอาอะไรหารดี ต้องหารได้ครบทุกจำนวนนะ เลขคู่เอาสองหาร สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สิบห้า สอง สิบแปด สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง โอเคมีอะไรหารได้อีกมีสามหารได้นะคะมีสามหารได้ ได้เท่าไหร่สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดหมดละหรมเอาตัว i ใช่ไหมคะหรมเอาตัว i เพราะฉะนั้นหรมคือ สองคูณสามหรือก็คือหกนั่นเองแปลว่า a คือหกนะคะ a คือหกส่วน b บ้าง b คือครนของสามจำนวนนี้นะคะตั้งหารเลย แปด สิบหกแล้วก็ยี่สิบสี่ เลขคู่เอาสองหารนะคะเลขคู่เอาสองหารได้สอง สี่ แปด สอง แปด สิบหก สอง สิบสองมันยี่สิบสี่เลขคู่อีกเอาสองหารอีก สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง เลขคู่เอาสองหารอีกทีนึง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หกนะคะหมดแล้ว B เป็นคอรนอใช่ไหมคอรนอเอาตัว L นะคะคอรนอเอาตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอคือ สองคูณสองคูณสองคูณหนึ่งคูณสองคูณสาม เท่าไหร่เอ่ยสอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก สิบหกคูณสามเป็นสี่สิบแปดได้สี่สิบแปด เพราะฉะนั้น B ก็คือสี่สิบแปด ได้ A ละได้ B ละเอามาแทนค่าตรงนี้ A กำลังสองบวก B ได้เท่าไหร่ A ก็คือหก หกยกกำลังสองบวก B คือสี่สิบแปด หก หกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสี่สิบแปดก็เลยเป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบสี่นะคะโอเค ข้อนี้ก็เลยตอบแปดสิบสี่ ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายนะคะข้อหก ข้อหกมีเครื่องหมาย operation มาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ A operation B เท่ากับครนของ เอ บี หารด้วยครมของ เอ บี นี่เขาวางเงื่อนไขแบบนี้แปลว่าโจทย์ให้หาสิบหก operation สี่สิบนะคะแปลว่าเราต้องหาทั้งครมแล้วก็ครน A คืออะไร A คือจำนวนแรกใช่ไหม A คือสิบหก B คือสี่สิบเราจึงต้องหาทั้งหรมของสิบหกและสี่สิบและครนของสิบหกและสี่สิบนั่นเองตั้งหารเลยนะคะ สิบหกกับสี่สิบมีแค่สองจำนวนเอง เลขคู่เอาสองหาร สอง แปด สิบหก สอง สอง สี่ได้ยี่สิบนะคะเอาสองหารอีกสอง สี่ แปด สอง สิบเป็นยี่สิบเอาสองหารต่อได้ ได้เท่าไหร่เอ่ยสอง สอง สี่ สอง ห้า สิบหมดละ หมดละโอเคไหม หรมก่อนหรมหรมเอาตัวอะไรเอ่ยหรมเอาตัว i ใช่ไหมคะเอาตัว i ก็คือสองคูณสองคูณสองนะคะหรมก็คือสองคูณสองคูณสองได้ แปดส่วนครนเอาตัวอะไรเอ่ยครนเอาตัว L ใช่ไหมคะครนเอาตัว L เพราะฉะนั้นคือสองคูณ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 ห้า ได้แปดสิบนี่ได้แปดสิบหรมของ A กับ B ให้แทนด้วยวงเล็บปิด เอ บี โอเคไหมเพราะฉะนั้นวงเล็บปิด เอ บี ก็คือแปดนะคะแต่ถ้าเป็นครนครนให้ใช้วงเล็บเปิด เอ บี ซึ่งเท่ากับแปดสิบ โอเคไหมคะเราได้มาสองจำนวนแล้วโจทย์ต้องการสิบหก operation สี่สิบให้เอาครนของ A กับ B ตั้งนะคะครนของ A กับ B เราได้มาแปดสิบ เนาะให้เอาครนตั้งหารด้วยหรมของ A กับ B นะคะซึ่งเราได้มาแปด เพราะฉะนั้นแปดสิบหารแปดได้เท่าไหร่ ได้สิบนั่นเองนี่ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเป็นโจทย์ร่วมกันระหว่างหรมครนแล้วก็มีเครื่องหมาย operation ด้วย ใช่ไหมข้อนี้ก็เลยตอบสิบสำหรับเทคนิคนี้ไม่ยากใช่ไหมเอ่ยไม่ยากใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายากนะคะให้วนดูใหม่แล้วก็ลองฝึกทำใหม่ได้นะคะเราดูได้ไม่จำกัดถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆนะคะหรือว่าแบบสงสัยข้อไหนจริงๆให้ทักมาถามครูได้เลยนะคะเจอกันเทคนิคหน้าค่ะ